Kawasaki Ninja ZX-6R คือรถมอเตอร์ไซค์สปอร์ตพิกัด หกร้อย ซีซี ที่เป็นตัวแทนของสมรรถนะขั้นสุดยอดจากตระกูลนินจาซึ่งถูกพัฒนาอย่างต่อเนื่องเพื่อตอบโจทย์ทั้งการขับขี่บนท้องถนนและในสนามแข่ง มาพร้อมดีไซน์ที่เฉียบคมปราดเปรียวและแฝงไว้ด้วยกลิ่นอายของเทคโนโลยีจากรุ่นใหญ่ระดับซูเปอร์ไบค์ ขุมพลังแรงเร้าใจ หัวใจของ ZX-6R คือเครื่องยนต์ สี่ สูบเรียงขนาด หกร้อยสามสิบหก ซีซี ที่ให้แรงม้าอยู่ราว หนึ่งร้อยยี่สิบแปด แรงม้าพร้อมระบบระบายความร้อนด้วยน้ำ ให้การตอบสนองที่เฉียบคมในทุกย่านความเร็ว จุดเด่นคือแรงบิดที่มากกว่าเครื่องยนต์ หกร้อย ซีซี ทั่วไปทำให้ขับขี่ได้สนุกทั้งในเมืองและบนทางโค้ง ความเร้าใจในการไต่รอบสูงยังคงเป็นเสน่ห์เฉพาะตัวของรุ่นนี้ ระบบการสะเทือนและช่วงล่างที่มั่นใจ ZX-6R มาพร้อมโช้คหน้าแบบหัวกลับ Upside Down ของโชวรุ่น เอส เอฟ เอฟ บี พี ที่สามารถปรับได้ทุกมิติผสานกับโช้คหลังแบบ Backlink ทำให้การควบคุมรถในโค้งหรือแม้แต่การขี่ในความเร็วสูง มีความมั่นคงและมั่นใจมากยิ่งขึ้น ตัวเฟรมออกแบบให้มีความสมดุลระหว่างความแข็งแรงและความยืดหยุ่น ส่งผลให้การเข้าโค้งทำได้เฉียบคมและแม่นยำ เทคโนโลยีทันสมัยเสริมประสบการณ์ขับขี่ คาวาซากิไม่ลืมที่จะใส่เทคโนโลยีล้ำสมัยให้กับ ZX-6R เช่นระบบ Traction Control ที่ช่วยควบคุมแรงบิดในสถานการณ์ที่ล้อหลังอาจลื่นไถล รวมถึงโหมดการขับขี่ที่เลือกได้ตามสภาพถนนและความต้องการ ระบบ Quick Shifter แบบขึ้นเกียร์โดยไม่ต้องกำคลัตช์ก็ถูกติดตั้งมาให้ เพิ่มความเร้าใจและความลื่นไหลในการขับขี่ การออกแบบที่สปอร์ตดุดัน ดีไซน์ของ ZX-6R สื่อถึงความเร็วและความเฉียบคมตั้งแต่แรกเห็น ด้วยไฟหน้าแบบเลดคู่ที่ดูดุดันพร้อมแฟริงที่ออกแบบตามหลักอากาศพลศาสตร์ ช่วยลดแรงต้านลมและเสริมเสถียรภาพในความเร็วสูง นอกจากนี้ยังมีตำแหน่งท่านั่งที่เน้นการควบคุม ทำให้ผู้ขับรู้สึกเป็นหนึ่งเดียวกับตัวรถ ระบบเบรกและความปลอดภัย ZX-6R ใช้ระบบเบรกจากนิสซินแบบ Radial Mount Caliper สี่ ลูกสูบคู่กับจานเบรกหน้าคู่ขนาดใหญ่ ทำงานร่วมกับ เอ บี เอส ที่สามารถปรับได้เพิ่มความมั่นใจในการหยุดรถแม้ในสถานการณ์ฉุกเฉิน ยางติดรถเป็นแบบสมรรถนะสูงพร้อมรับแรงบิดและแรงเบรกอย่างมั่นใจ ความเหมาะสมในการใช้งานจริง แม้จะเป็นรถสายสนามแต่ ZX-6R ยังสามารถใช้งานในชีวิตประจำวันได้ดีในระดับหนึ่ง ด้วยน้ำหนักตัวประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก กิโลกรัม และตำแหน่งแฮนด์ที่ไม่ก้มจนเกินไป ทำให้การขับขี่ในเมืองหรือทางตรงไม่ใช่เรื่องลำบาก นอกจากนี้ยังมีช่องเก็บของเล็กๆที่ซ่อนไว้ใต้เบาะสำหรับการใช้งานเบื้องต้น ราคากับความคุ้มค่า Kawasaki Ninja ZX-6R เป็นหนึ่งในตัวเลือกที่คุ้มค่าที่สุดในพิกัด หกร้อย ซีซี เพราะให้ทั้งสมรรถนะดีไซน์และเทคโนโลยีระดับสูงในราคาที่เข้าถึงได้ รุ่นปีใหม่มักมีการปรับราคานิดหน่อย แต่ยังคงความคุ้มค่าเมื่อเทียบกับคู่แข่งอย่าง วาย แซด เอฟ อาร์ หก หรือ ซี บี อาร์ หกศูนย์ศูนย์ อาร์ อาร์ ที่มีราคาสูงกว่ามาก สำหรับใครที่ใช่ ZX-6R ZX-6R เหมาะสำหรับผู้ขับขี่ที่ต้องการรถสปอร์ตแท้ๆที่ให้ประสบการณ์ใกล้เคียงซูเปอร์ไบค์แต่ยังคงควบคุมได้ง่ายกว่าเหมาะกับทั้งสายซิ่งในสนามและผู้ที่หลงใหลการขับขี่บนทางสาธารณะที่ต้องการความเร้าใจทุกครั้งที่เปิดคันเร่ง สรุป Kawasaki Ninja ZX-6R คือตัวแทนของความสมดุลระหว่างพลัง สมรรถนะและความคล่องตัวในสไตล์สปอร์ตอย่างแท้จริง เป็นรถที่ถูกสร้างมาเพื่อคนรักความเร็วและความมันในทุกเส้นทาง ใครที่กำลังมองหารถสปอร์ตระดับกลางที่ ขี่มันทรงสวยและจัดจ้าน ZX-6R คือคำตอบที่ไม่ควรมองข้าม